ซึ่งเหรียญเนี่ยมีลักษณะแปลกก็คือรูปร่างคล้ายถ้วยนะฮะ ตัวเหรียญจะไม่จะไม่แบนนะฮะ ตัวเหรียญจะโค้งแบบ แบบเลนส์แว่นตาลักษณะเนี้ยฮะ เราเจอมาหลายๆเหรียญนะฮะ แต่ละเหรียญเนี่ยมันก็จะมีตัวอักษรที่อยู่รอบๆนะฮะ ตำแหน่งประมาณ สิบสองนาฬิกาก็มีตัวทอถึง สระอะนะฮะสสระสะอานอนหนูนะฮะ แต่ละมุมของเหรียญจะมีตัวอักษรรอบ เราเอาเหรียญหลายๆเหรียญนะฮะมา extract ตัวอักษรที่อยู่รอบๆในแต่ละมุมนะครับ ก็จะอ่านได้ว่าสี สาร เหรียญ โบราณนะครับขุดพบที่บริเวณเมืองโบราณอู่ทองสุพรรณบุรีนะซึ่งซึ่งเคยจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของกองเครื่องราชนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยชื่อชื่อนี้นะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตรงทางเข้าวัดพระแก้วตรงด้านหลังนะฮะ เราจะเรียกกันว่ากองเครื่องราชอิสริยยศและเหรียญกษาปณ์นะฮะซึ่งตรงนั้นจะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ตอนนี้เลิกกันละ มีอยู่เหรียญเหรียญหนึ่งซึ่งซึ่งเห็นเข้าไปนะก็น่าสนใจคือเหรียญนี้ฮะ คือด้านหนึ่งเนี่ย มันจะมีตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้อะ มันคล้ายๆเลขหนึ่งไทยสองตัวซ้อนกันนะฮะ นะฮะแล้วก็มีวงกลมรอบนะแล้วก็รอบๆของของอันเนี้ย จะมีตัวอักษรอีกหลายตัวนะแต่ไม่รู้อะไรอะ จากการทดลองเอาไปอ่านใน ในหนังสือเทียบกับในศิลาจารึกหนังสือศิลาจารึกนะฮะที่พบในประเทศไทยนะ ตัวเนี้ย อ่านว่าสีนะฮะ ซึ่งเป็นตัวอักษรปัลลวะยุคหลังเขาเรียกอักษรหลังปัลลวะนะฮะ นะครับ อักษรปัลลวะนี่เข้ามาในบ้านเรามาสักประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะฮะ จนถึงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสาม สิบสี่ประมาณเนี้ย แรกๆที่เข้ามาก็เป็นตัวเหมือนกับตัวอักษรปัลลวะที่ที่ใช้อยู่ในประเทศอินเดียนะฮะ เราเราเรียกกันว่าอักษรปัลลวะ แต่พอมาถึงประเทศไทยเนี่ยตัวอักษรนี้ก็กลายพันธุ์ไป เหมือนกับว่ายกตัวอย่างพวกโรคโควิดนะเชื้อโควิดนะพอเข้ามาแรกๆเนี่ยมันจะเป็นสายพันธุ์ A นะฮะแล้วก็กลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ B D อะไรต่อไปเรื่อยๆนะก็เหมือนกันตัวอักษรปัลลวะที่เข้ามาใช้ในดินแดนประเทศไทยในยุคโบราณเนี่ย เป็นตัวอักษรเก่าแก่ที่สุดที่ที่พบในบริเวณประเทศไทยนะ แล้วก็บันทึกเหตุการณ์บันทึกตัวอักษรบันทึกรายเรื่องราวไว้ต่างๆนะจุดเนี้ย เป็นจุดที่สำคัญในประเทศไทยเพราะว่าเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์คือยุคที่ไม่มีการบันทึกโดยใช้ตัวอักษรมาเป็นยุคประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์คือยุคที่มีการบันทึก ตัวอักษรนะฮะ แล้วตัวอักษรปัลลวะเป็นตัวอักษรยุคแรกของประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นยุคที่แรกของ การเปลี่ยนยุคจากยุคก่อนประวัติศาสตร์มาเป็นยุคประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะฮะ อันนี้เป็นตัวอักษรปาลวะนะแต่ว่าเป็นปาลวะยุคหลังที่กลายไปแล้วนะเราจะเรียกกันว่ายุคหลังปาลวะซึ่งมีอายุช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่นะ ก็ตกประมาณพศหนึ่งพันสองร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะซึ่งซึ่งตัวอักษรเนี่ยมันจะคล้ายกับจารึกแผ่นทองแดงเมืองอู่ทองซึ่งมีคำว่าสีอยู่ สีตัวเนี้ยนะฮะอยู่นะฮะสี ในอักษรยุคหลังปลวะกับยุคปลวะเนี่ยจะต่างกันนะฮะสีของยุคปลวะของอันนี้ก็คืออันนี้ สีเนี่ยที่จริงแล้วเป็นโบราณเนี่ยจะใช้เป็นชื่อนำหน้ามงคลนามนะฮะ เป็นคำนำหน้าชื่อพระมหากษัตริย์ชื่ออะไรต่างๆที่ที่ที่เป็น เรายกย่องเป็น บุคคลชั้นสูงนะแล้วก็ มีความหมายอีกอย่างคือคือพระลักษมีฮะคำว่าสีเนี่ยคือพระพระลักษมีนะมีมีใช้ได้ในในหลายๆความหมาย แต่ในช่วงประมาณหลังจากที่เราเห็นอันนี้แล้วนะพออ่านได้คำคำเดียวนะอยู่ตรงกลางคือสีนะ หลังจากนั้นช่วงประมาณพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเนี่ยมีคนไปค้นพบเหรียญพวกนี้ขึ้นมาอีกหลายๆอันนะฮะ เราก็ก็เราเอามาดูนะฮะ ซึ่งเหรียญเนี่ยมีลักษณะแปลกก็คือ รูปร่างคล้ายถ้วยนะฮะ ตัวเหรียญจะไม่จะไม่แบนนะฮะตัวเหรียญจะโค้งแบบ แบบเลนแว่นตาลักษณะเนี้ยฮะนะครับ อันเนี้ยก็จะโค้ง โค้ง แล้วก็อันเนี้ย ส่วนด้าน เราเจอมาหลายๆเหรียญนะฮะ แต่ละเหรียญเนี่ยมันก็จะมีตัวอักษรที่อยู่รอบๆนะฮะ ยกตัวอย่าง อันเนี้ยที่ตำแหน่งประมาณสิบสองนาฬิกาก็มีตัวทอถึง สระอะนะฮะ ตรงเนี้ยก็มีสสระสะอานอนหนูนะฮะแล้วหัวแหวนนะฮะ นะฮะอันนี้จะเป็นเนี้ยแต่ละมุมของ ของเหรียญจะมีตัวอักษรรอบ เราเอาเหรียญหลายๆเหรียญนะฮะมา มาเอา extract ตัวอักษรที่อยู่รอบๆในแต่ละมุมนะครับมามาแกะ เป็นคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์นะฮะ นะฮะ เนี่ยมันเราเราจะเห็นหลายๆเหรียญนะอันนี้นอนหนูสาทอนะฮะ แล้วถอถุงอะไรเนี่ยนะแล้วมอมาเนี่ยฮะ เนี่ยเราจะมารวบรวมกัน extract แล้วก็มาเนี้ย ก็จะเป็นตัวอักษรที่สมบูรณ์ ในไอเดียก็คือแบบจินตนาการเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ สีอยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็สสลาสอานอนหนูนะฮะแล้ววแหวน มอมานอนหนูสลาถอถุงสระอะ ก็จะอ่านได้ว่าสี สารวมะ นาถะ ก็เอาคำคำเนี่ยไปไปไปถามทางกองหอสมุดแห่งชาตินะฮะอาจารย์กองแก้วกับดรนันทนาวันนั้นบังเอิญท่านท่าน มาจากเมืองนอกนะมาเจอกันที่หอสมุดแห่งชาติพอดีอาจารย์กองแก้วท่านท่านบอกว่าอันเนี้ยต้องอ่านว่าเนี้ยศรีสารวมานาถะแต่ว่า <coughs> มันไม่ได้ความหมาย มันควรจะมีตัวอักษรอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ที่อยู่ตรงตรงเหนือมอม้านะฮะ มันจะมีตัวรอเรืออยู่รอเรือเนี่ยอาจารย์กองแก้วบอกว่าเป็นรอเรือเลผะ เลผะก็คือตัวรอเรือที่เขียนอยู่ตัวบนตัวอักษรตัวอื่นนะครับตัวเลผะ ถ้าจะอ่าน อีกทีนึงก็คือหมายว่าศรีสารวรมนาถะ ซึ่งซึ่งเป็นความกรุณาของอาจารย์กองแก้วที่ให้ความ แนะนำอันนี้เราสามารถจึงอ่านชื่อเหรียญนี้ได้ว่าศรีสารวรมนาถะนะอันนี้พระนามของ ศรีสารวรมนาถะนะคล้ายๆกับพระนามพระเจ้าอีสานวรมัน ผู้ครองอาณาจักรกัมพูชาโบราณนะฮะ ซึ่งซึ่งซึ่งมีอยู่สองพระองค์นะฮะคือพระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่งครับ ครองราชย์ระหว่างปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามเหนทรวรมันจิตเสนนะ ครองราชย์อยู่ที่อีสานปุระ กับอีกองค์นึงก็คือพระเจ้า อีสานวรมันที่สอง ครองราชย์ระหว่างปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะฮะเป็น พระราชโอรสของพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นอนุชาของพระเจ้าหันสวรมันที่หนึ่งนะฮะครองราชย์อยู่ที่สามเสียมราบนะฮะ เมื่อจากพิจารณาข้อความใน แผ่นทองแดงนะฮะแผ่นทองแดงอู่ทองซึ่งซึ่งพบอยู่ที่ในในเมืองอู่ทองกับกับ พระเจ้าศรีสารวรมานาถะ ของเขมรสองพระองค์เนี่ย ก็สรุปได้เป็นคนละองค์กับพระเจ้า อีสานวรมันที่หนึ่งและ ที่สองนะเป็นเพราะว่า พระเจ้าหันสวรมันที่หนึ่งกษัตริย์เขมรเนี่ยไม่ได้เป็นพระราชบิดาของพระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่งตา ลักษณะว่าเป็นเป็นนามที่ที่ ที่ซ้ำกันนะฮะ ซึ่งในในจารึกแผ่นทองแดง เมืองอู่ทองเนี่ย ได้กล่าวถึง พระเจ้า ศรีสารวรมะนะฮะ นี่จารึกแผ่นทองแดง เมืองอู่ทองนะฮะซึ่งตอนนี้เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะฮะ กล่าวถึงศรีสารวรมะนะฮะอย่างนี้ และ ศรีหันสาวรมะ พระราชนัดดานะฮะ ซึ่ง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 ตัวสีสีเนี่ย อักษรปรวะเนี่ยเนี่ยฮะ มันจะตรงกับเหรียญเหรียญอันเนี้ยนะฮะ สีนะฮะเป็นยุคเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้น เหรียญนี้จึงจึงน่าจะทำขึ้นในสมัยสมัยทวารดีนะฮะแล้วก็มีอายุประมาณพศหนึ่งพันสองร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อยนะฮะโดยโดยโดย โดยประมาณนะฮะ ซึ่งซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้มันก็มาจากตำรับตำราต่างๆที่ที่ เราค้นคว้ากันมาได้นะฮะแต่ว่าไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าเป็นขององค์ไหนกันแน่นะฮะจะต้องใช้ ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมมันต่อไปในอนาคตนะฮะตอนนี้เมื่อเราอ่านทางด้าน ตัวอักษรทางด้านหน้าได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาแยกแยะนะฮะ คำว่าสีเนี่ย คำว่าสีเนี่ย หมายถึงสิริหรือความเจริญความดี เป็นการใช้นำหน้ามงคลนามนะเพื่อเป็นการยกย่องนะ คำว่าสีสารฮะคำว่าสีสารตรงเนี้ย สองพยางค์แรกเนี่ยสีสารเนี่ยเป็นคำสนธินะฮะ มาจากการผสมคำว่าสีกับอีสานฮะ สีบวกอีสานก็เป็นสีสารนะฮะ คำว่าอีสานหมายถึงทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คือก็คือทิศอีสานฮะแปลว่าความรุ่งเรืองเป็นแปลว่าพระอาทิตย์ และยังหมายถึงพระศิวะด้วยนะครับว่าสีสารอีสานนะฮะ ตอนนี้คำต่อไปก็คือวรมะสีสารวมะวรมะนะฮะ คำว่าวรมะเนี่ย เป็นสร้อยพระนามของพระมหากษัตริย์ในยุคโบราณในราชวงศ์ปลวะราชวงศ์ศรีวิชัยและแล้วก็ขอมนะครับ เหมือน เหมือนกันหมดนะฮะถ้าใช้ในสามอาณาจักรนะฮะคืออาณาจักรปลวะอาณาจักรศรีวิชัยและอาณาจักรขอมนะ ยกตัวอย่างเช่นพุทธวรมันนะแล้วก็ปุรณวรมันชัยวรมันนะฮะซึ่งซึ่งเป็นพระนามของพระมหากษัตริย์ ราชวงศ์ปลวะศรีวิชัยและขอมนะครับส่วนคำว่าคำสุดท้ายลงท้ายนะนาถะเนี่ย นาถะหรือว่านาถนะหมายถึงผู้เป็นใหญ่หรือก็คือกษัตริย์ แสดงว่าเหรียญเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญที่เป็นเป็นพระนามของพระมหากษัตริย์เทวดีองค์ใดองค์หนึ่งซึ่งซึ่งอยู่ในยุค ที่ที่ที่ทำเหรียญนี้ขึ้นมานะฮะ อันนี้เป็นเป็นข้อมูลทางด้านหน้าของเหรียญนะส่วนด้านหลังของเหรียญเนี่ยจะมีตัวอักษรประทับอยู่ด้วยนะ ต้องหันหน้าทางนี้เออ เนี่ยด้านหลังเนี่ยมีตัวอักษรปลวะอ่านว่า ปลวะยุคหลังนะอ่านว่าอาชญา อาชญาเป็นเป็นคำในภาษาสันสกฤตนะฮะ นะฮะซึ่งซึ่งถ้าเป็นคำในภาษาบาลีนะอ่านว่าอาณาฮะอาณาคือดินแดนในปกครอง คืออาณาจักรคือคือแผ่นดินที่อยู่ในการปกครองนะครับ อาชญาซึ่งอยู่ด้านหลังของเหรียญนะ ก็ เหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ อยู่ในยุคปลายๆของอาณาจักรทวารวดีนะเพราะว่าปกตินะที่ใช้ตัวอักษรปัลลวะเนี่ย ซึ่งเป็นตัวอักษรแรกของอาณาจักรทวารวดีก็จะ ที่พบก็จะมีเหรียญศรีทวารวดีสวรปุญญะนะฮะ นะครับก็ใช้ตัวอักษรเรียกว่าอักษรปัลลวะรุ่นแรกก็คืออักษรปัลลวะปกติส่วนเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ใช้ตัวอักษรหลังปัลลวะคือเป็นอักษรปัลลวะรุ่นหลังซึ่งซึ่งอยู่ในยุคของทวารวดียุคหลังๆแล้วนะช่วงประมาณพุทธศตวรรษพุทธศตวรรษที่สิบสาม สิบสี่นะ คือพศ หนึ่งพันสองร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนั้นนะฮะ อายุนับเก่านับเป็นพันปี ซึ่งซึ่งในในในจากที่เมืองในเมืองอู่ทองเนี่ยจะพบนอกจากเหรียญนี้แล้วก็จะพบเหรียญหอยสังเรียกหอยสังบางนะฮะ หอยสังบางเนี่ยก็น่าจะอยู่ในยุค ทวารวดีตอนปลายนะ คือด้านหน้านี่ก็เป็นเป็นรูปหอยสังนะฮะส่วนด้านหลังก็เป็น ศิวสาเหมือนกันตรงตรงกลางศิวสาก็จะเป็นวัชระนะฮะแล้วก็มีปลา อยู่นะฮะ อันนี้มีขนาดใหญ่มีขนาดเล็กนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเหรียญที่ที่พบอยู่ที่เมืองอู่ทองนะฮะ ทั้งสองเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญที่พบ อยู่ในเมืองอู่ทองที่เดียวนะไม่พบใน ยังไม่เห็นมีรายงานว่าพบอยู่ในแหล่งอื่น ในแหล่งโบราณคดียุคทวารวดีแหล่งอื่นเลยนะครับจะพบที่อู่ทอง แห่งเดียวนะครับ ก็ก็นำมาเสนอนะครับเป็นของโบราณที่เราค้นคว้ามาแล้วก็เราสามารถที่อ่านตัวหนังสือได้ก็ใช้ความพยายาม นับสิบสิบปีนะกว่าจะ กว่าจะค้นคว้าแล้วก็จะกว่าจะอ่านมาได้แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่บรรพบุรุษของเราที่มีมาตั้งแต่ยุค สมัยโบราณทวารวดีอายุประมาณสี่พันสี่ร้อย พันห้าร้อยปีไปจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันผ่านยุคสมัยต่างๆมากมายนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญใน ในประวัติศาสตร์ในเรื่องโบราณคดีของของแผ่นดินของเรานะก็ควรจะรักษา สืบทอดเอาไว้นะครับไม่ให้มันสูญเสียนะครับแล้วก็พยายามเผยแพร่ ความรู้เหล่านี้ไปด้วยนะเพราะความรู้ที่ค้นคว้ามาไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับก็ เราเราเรามอบให้ทุกท่านฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ ขอให้ช่วยกันเผยแพร่นะครับ ให้เห็นความสำคัญของบ้านเราเมืองเราที่ผ่านยุคสมัยต่างๆผ่านความเจริญมาตลอดยุคต่างๆความเปลี่ยนแปลงต่างๆจนถึง เรามีกันทุกวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็แนะนำหนังสือ ที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะเป็นซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณแปดร้อยกว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยก็เราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ ที่สร้างมาแต่ละเหรียญจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในในการครองราชย์นะครับ เป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับแปดร้อยกว่ารายการนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาเอาจิตวิญญาณของ ของแต่ละเหรียญเนี่ยซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับ ซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆ โดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้ แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็น encyclopedia ได้นะครับ ในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับ ขอเชิญท่านที่สนใจนะครับ มาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ